มายามเบ็ดกันรอบดึกครับ ยินเสียงแดดฝั่งนั้นเอาแล้วเอาแล้วของเราก็เอาเหมือนกันครับคันนี้ครับ ดูครับคันเปียกน้ำเอาลุ้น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  โอ้โหดึงครับดึงครับ อ้าวขึ้นมาแล้วครับโอ้โหไอช่อนครับ อืมไซส์งามๆครับปลาช่อนครับนี่ สวัสดีครับไลออรหันครับสองสิงหาสองห้าหกห้าครับแดดลมลมแผ่วตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับมาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับหลังจากเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเนาะก็มาจากสองเซียนเหมือนเดิมเซียนแอคกับเซียนพรเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จทั้งรอบดึกและรอบเช้านะครับวันนี้หมายใหม่ว่ากันว่าเด็ดกว่าเก่าเดี๋ยวรอดูผลงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรค่ำคืนนี้กับเช้าพรุ่งนี้นะครับ ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับท้องทุ่งที่เรามาปักเบ็ดนะครับ ข้าวเขียวสวยงามครับ นี่ครับน้ำพอดิบพอดีนะครับน้ำก็เยอะสวยงามพอดีนะครับ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนะครับให้ดูชัดๆครับนี่ หลายคนอยากได้บรรยากาศแบบนี้หลายคนอยากจะมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้หลายคนอยากจะทำกิจกรรมเหมือนที่พวกเราทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็พยายามหาเวลาว่างเนาะนะครับทำงานก็ทำไปเวลาว่างก็ต้องมีนะครับแล้วมาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติกลางท้องทุ่งแบบนี้มีตาลคู่ด้วยครับนุ่นครับ นี่ตาลคู่ครับโนนนะครับต้นตาลสองต้นนี่ครับตาลคู่ครับหายากนะตาลคู่นี่ครับ อ่าส่วนใหญ่เห็นแต่ตาลเดี่ยวเนาะ อ่าสาดแสงลอดก้านตาลเดี่ยวพ่อแม่ฉันได้เก็บเกี่ยวเพลงของอ้นธวัชชัยชูเหมือนนะครับ เออเนาะเดี๋ยวอ่าค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรทั้งเซียนแอดทั้งเซียนพรนะครับ อ่าเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับ อ่าวันนี้ห้าโมงจะหกโมงเย็นแล้วครับ ยัง ยังไม่ค่ำเลย วันนี้วันสองสิงหาครับนี่สองเซียนครับปักเบ็ดตอนนี้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งพักรอค่ำก็ลงไป ตรวจสอบอ่าคืนนี้จะเหมือนเมื่อคืนไหมรอลุ้นกันนะครับ คันนี้คือคันเปียกๆเนาะ ดูครับลุ้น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  โอ้ยหลุดเฉยโอ้ย แม่เสียดายเสียดายหลุดหลุดหลุด อ่าบทสรุปของค่ำคืนนี้ครับพี่น้องตอนนี้สามทุ่มจะกลับบ้านแล้วโอ้โหนายแอดครับ โอ้โหนายแอดอย่างหมานนะครับวันนี้ครับนายแอดอย่างหมานน้ำพรนะครับก็พอได้ครับ
พอได้เล็ม
เออผมก็พอได้อยู่ครับปลาช่อนสองปลาดุกหนึ่งปลาหมอหนึ่ง
พอได้เล็ม
อ่าสรุปคือค่ำคืนนี้ก็ยังพากันหมานอยู่เหมือนเดิมแต่แพ้แต่แพ้เมื่อคืนไม่ได้เนอะ แพ้คืนก่อนหน่อยนึงอ่าโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราสรุปดูกันอีกทีนึง